อันนี้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าระบบรากเป็นยังไงบ้าง มีรากหรือยัง นะ สวัสดีค่ะ พบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิมเช่นเคย ในรายการเกษตรอเยาะแอะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอ๊ตเสรีนะคะ รายการเกษตรอเยาะแอะแยะวันนี้ จะมา ชวนทำกิจกรรม ชำกิ่ง ช้อนเงินช้อนทองนะคะ ช้อนเงินช้อนทองนี้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ถ้าใครมีไว้ ก็จะช่วย ในเรื่องของ การตักตวงเงิน ตักตวงทอง ดั่งชื่อไม้ ช้อนเงินช้อนทองนะคะ ถ้าอย่างนี้แล้วเราก็ต้อง ไม่พลาดที่จะมาหามาปลูกไว้นะคะ ในการหาช้อนเงินช้อนทอง ก็จะใช้ ค่าใช้จ่ายในการหาซื้อต้นไม้ เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธี ลดค่าใช้จ่ายโดยการ ปักชำด้วยตัวเองนะคะ ง่ายๆ ตามสไตล์ แอ๊ตเสรี เกษตรอเยาะแอะแยะนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ง่ายๆเลยค่ะวันนี้ ชำแบบ ไม่ต้องควบแน่นนะคะ มีดิน ดินทั่วไปนะคะ แอ๊ตเสรีไม่ได้ใช้ความพิเศษอะไร ดินทั่วไปที่ซื้อจากร้านต้นไม้มานะคะ ใส่ถุงเพาะชำ แล้วก็มี กิ่ง ช้อนเงินช้อนทองนะคะ เราต้องเลือกกิ่งที่ ไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ วันนี้จะมาทดลองปักชำ ทั้งหมด สี่กิ่งนะคะ นี่นะคะ ก็มี กรรไกรตัดกิ่งนะคะ ถ้าไม่มีกรรไกรก็มีดก็ได้ค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมาย สไตล์แอ๊ตเสรีนะคะ เริ่มเลยค่ะ พอละพอเราได้กิ่ง ของช้อนเงินช้อนทองมานะคะ หรือ ช้อนเงินช้อนทองก็เป็น ไม้ตระกูลไทรนะคะ ไทรใบกลมนะคะ เหลือยอดไว้ประมาณ เหลือใบไว้ประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็แอ๊ตเสรีจะทำการ ตัดแบบเฉียงนะคะ ตัดแบบเฉียงแบบนี้นะคะ กิ่งไทรติดง่ายทุกทุกชนิดเลยนะคะ คลิปที่แล้วแอ๊ตเสรีก็ได้ชำกิ่ง ไทร ญี่ปุ่นให้ดูเนาะ ถ้าใครยังไม่ชมคลิปเก่าๆก็ย้อน กลับไปชมได้นะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ยากเลย แล้วเราก็จะ เสียบลงดิน ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง ข้อมือความลึก นี่นะคะ เสียบลงไปเลย เดี๋ยวจะเสียบถุงละ สองกิ่งนะคะ พอ รากติดแล้วเราค่อยย้ายลงกระถางหรือย้ายลง วัส เอ่อ ย้ายลงอุปกรณ์อะไรก็ได้นะคะ ที่เราคิดว่าเราชอบ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้ง ไว้ในร่มลำไรนะคะ รดน้ำพร้อมกับ รดน้ำต้นไม้ปกตินะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วไม่ยากเลย เราก็จะได้ ช้อนเงินช้อนทองเพิ่มมาอย่างรวดเร็วนะคะ มาดู ที่แอ๊ตเสรีได้ชำไว้แล้วนะ อันนี้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าระบบรากเป็นยังไงบ้าง มีรากหรือยัง นะคะ เผื่อ จะสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นการชำแบบไม่ควบแน่น จะติดหรือเปล่า นี่นะคะ ติดแน่นอนค่ะ อันนี้ลักษณะราก ของช้อนเงินช้อนทองนะคะ ที่ชำทิ้งไว้อายุ หนึ่งเดือนนะคะ เดี๋ยวล้างรากดูค่ะว่า มีรากเยอะหรือเปล่า นี่ค่ะ แบบนี้ติดแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ติดทุกยอด หรือจะชำในน้ำก็ได้นะคะ ต้นไทรทุกชนิดติดง่ายค่ะ ช้อนเงินช้อนทอง ต้นแค่นี้ก็ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบบาทเลยนะคะ ถ้าเราใส่กระถางสวยๆ หรือทำเป็นบอนไซก็ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจแอ๊ตเสรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ